ยิปซี-นิโคลัสเข้าพิธีวิวาห์แล้ว เจ้าสาวสวยมาก บรรยากาศอบอุ่นที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าอบอวลไปด้วยพลังแห่งความรักและก็ความสุขจนล้นปริ่มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวป้ายแดง ยิปซี-คีรติ และนิโคลัส ที่ถูกจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอันแสนเรียบง่ายเป็นกันเองตามความตั้งใจของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งทางด้านของยิปโซนะคะ น้องสาวแท้ๆของเจ้าสาวคนสวยเนี่ย ก็ได้อัปโหลดภาพถ่ายโมเมนต์แห่งความสุขที่เกิดขึ้นภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นภาพของคุณพ่อคุณแม่ ไปจนถึงภาพของพี่สาวและพี่เขย ในมุมที่น่ารักน่ารักผ่าน Instagram Story พร้อมกับแนบแคปชั่นแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ซึ่งนะคะเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับยิปซีและก็นิโคลัสในวันพิเศษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ